ข่าวด่วนเสี่ยงภัยพิบัติพื้นที่สีแดง 58 จังหวัด พื้นที่สีเหลือง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก พายุฝนเริ่มเข้าไทยวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก รวมถึงพื้นที่ฝน แนวโน้มความเป็นไปของฝนระยะเวลา 10 วันจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 5 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ประจำวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร ศรีสะเกษ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม บุรีรัมย์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา สระแก้ว ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี และกระบี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ 23-24 พฤศจิกายน 2565 นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย เป็นฉบับที่ 11 จากในด้านของหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนล่าง มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่พื้นที่อ่าวไทย และหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงลูกนี้จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอ่าวไทยทางตอนบน และภาคตะวันออก ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทางตอนบน จะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ดังนั้นนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยในวันนี้ 23 พฤศจิกายน 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้น บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ จะเน้นบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันพรุ่งนี้ 24 พฤศจิกายน พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนพื้นที่ภาคกลางในวันพรุ่งนี้ 24 พฤศจิกายน จะเน้นบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จะเน้น บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ จะเน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับ ส่วนทางด้านของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังออกมาเน้นย้ำในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมากบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยล่าสุดทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 9 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมอ่าวไทยตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในช่วงวันนี้ 23-24 พฤศจิกายน 2565 ส่งผลกระทบในวันนี้ 23 พฤศจิกายน บริเวณที่จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ได้แก่ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้น 24 พฤศจิกายน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ขอให้ประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง สำหรับคลื่นลมอ่าวไทย จะมีกำลังแรง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร